โอเค
มา ยิงปิ้วยิงปิ้ว
เดี๋ยว ถ่ายแล้วใช่ไหมแม่งชอบหลอนเลย โอเค
เจอบอสแล้วใช่ไหม
Quickly, jump to the ledge.
เจ้าวิญญาณ
We must get to the top.
เราต้องขึ้นไปข้างบน โอ้โดนปิด อืม
หือ หือ
ทำลายมันเดี๋ยวนี้
มันทำลายไม่ได้อะต้องโยน
อืมกล่องขวาง เฮ้ยธนูไฟทำลายได้
อ๋อโอเค เฮ้ยเฮ้ยหล่น
แปลว่าแปลว่าดาบไฟก็น่าจะน่าจะทำลายได้เปล่า
เอ้ย กระโดด กระโดด
อืม ใช้บั๊กเกมให้เป็นประโยชน์
กระโดด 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 เอาจะสร้างกล่องเพิ่มอีก โอ้ โดนไปเลย โดนไปเลย เฮ้ยหลัง
เฮ้ยอื้อหือ
อ๋อทาง
อ่า
เป็นอย่างไรบ้าง
ได้อยู่
เอ้ย ลูกตู้มาอะไรตอนนี้แม่ง
อืม
เดี๋ยวพ่อมดตายแล้วมันเล่นยาก
โอ้ย เฮ้ย
สะเทือนอย่างนี้เลย เฮ้ย ลูกตุ้ม เฮ้ย ลูกตุ้มอีกแล้ว ไปไม่ได้เลย เสีย
เดี๋ยวมาอีกนะมาอีกนะ
เออ
มาอีกนะมาอีกนะ
เออ
มาอีกมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยังเคลียร์ไม่เสร็จเลย ฮึบ โอ้ย อย่าเกิดข้างหน้าสิ โอ้โห โอ้โห
อื้อหือ
ต้องทุบอย่างเดียวแล้ว จะได้ทำลายทีเดียวทั้งหมด
แต่ว่า energy มันก็หมดไง
กระโดด กระโดด อันนี้ต้องสามเหลี่ยมแล้ว ขึ้นไปได้ปะ
อีกนิดนึง โอเค
ต้องไปซ้ายหรือขวา เอ้ย
ไปต้องไปขึ้นต้องขึ้นบนต้องขึ้นบน
งั้นบอสห้อยไว้ เราได้แค่นี้ เฮ้ย ธนู
<laughs> โอเคเคลียร์
ต้องไปทางไหนวะเนี่ยสรุป ขวาก่อนเหรอ
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน้
เฮ ยนั่นไงจนได้ นี่มันต้นแบบไอเกมไอที่อยู่ในไหปะเนี่ย
อืม อ๋อไอไอในเกมตลับอะเหรอ
เออไอเกมไหในคอมไงที่ คนอยู่ในไหแล้วเอาค้อนตีขึ้นไปเรื่อยอะ
ว่าไม่น่ามั้ง
ที่เอาค้อนขึ้นไปเรื่อย
เราขึ้นจะสุดละไม่ไม่ไม่สุดหรอกมันขึ้นมาเรื่อย
ๆโอ้ยไปไม่ได้สักทีที่เดิมเลย แบบพอเราจะได้พื้นที่ปุ๊บ เหมือนแบบเกมแม่งรู้ดีอะแม่งส่งของส่งอะไรมันร่วงลงมาใส่หัว
ๆมันมันถึงสคริปต์เราไงมันก็เลยส่ง
ฮึบ ฮึบ จุดพัก checkpoint
เก็บไปจริงป่ะ
ต่อ checkpoint ของเราแบบพักแล้วคือไม่เป็นอะไรไงอะไรเงี้ย
อืม
ฮึบขึ้นมาแล้ว นี่ ไปทางไหนวะ
ขึ้นบนแหละขึ้นบนอย่างเดียว
สุดเนี่ย checkpoint ของจริง
อืม
จะซูมอีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เออทรายมันหมดไปเลยเอ้ยลูกตุ้มมันมาตอนนี้
ต้องพา พาเราขึ้นไปอ้อยอ้อย อ๋อ
ห้อยไปห้อย สุดอย่าสุดอย่าสุด
ไปแล้วห้อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวห้อยไว้ก่อนห้อยไว้ก่อน ดันมาพอดี
ข้ากำลังจะล่วงข้ากำลังจะล่วงโดนไฟเผาด้วย
เฮ้ย มันไม่มีเวลา control เลยอะ
อ๋อ เราเหวี่ยงไม่ได้
เดี๋ยว
โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดันเป็นตัวไฟไป
เก็บรวบรวม
เออ
artifact ครบ อือหือ
เหนื่อยเลย
เสียงฟ้าผ่าด้วยเนี่ย
มันก็ส่งมาเกิดเยอะและเร็วเกินไม่มีเวลาให้คิดให้ทำอะไรเลย
ไหนนั่น นั่นสุดท้ายไง ไม่นะมันจะเข้าสิง อือหือ แล้วแม่งน็อกคา อืม
โอ้ เล่นรอบหนึ่งก็ เหนื่อยเหมือนกัน
อืม
มันอารมณ์แบบมัน ไป
As the evil vanished,
จะไปได้ก็ไปไม่ ได้ไงเลย
the old king, or what little remained of his human soul, was set free.
อ่าแสงสว่างกลับมาอีกครั้งเพราะว่าเราสามารถไปกู้ artifact กลับมาได้
The artifact slowly restored the balance of the world. Life and its joys returned to the kingdom.
สถานที่ที่เคยแห้ง แล้งเหี่ยวเฉา
In the spring,
เหี่ยวห้อยแบบ ห้อยแบบห้อยตรงเตง
a new king was elected.
แกว่งไปแกว่งมา
The new king offered rewards to our heroes.
อืมก็ กลับมาสู่สภาพที่
The knight refused to become the captain of the king's men.
เป็นธรรมชาติดังเดิม โห
Instead, he finally followed his father's hopes and
<laughs> นี่ มันทอถัง เบียร์
นั่นไอ อัศวินเหรอ
acknowledged his other passion, that of food
ใช่อะโคตรทอถัง
ไอ้ข้างหน้าไอ้
and ale.
เบียร์เลย
ข้างหน้านั่นคือ อะไร
He became the king's royal ale
อกมันเหรอวะ
พุงมันไง
provider.
ฮะ
พุงมัน
มันล้นกะไอ้แน่นเลยเหรอวะ
ก็ แหมตัวมันอ้วนไง
The thief was offered
รู้ไหมแต่
โมเดลมัน
riches beyond her wildest dreams,
มันดูแบบมันดูแบบแปลกๆเลย
but she felt a longing to go back to the forest ruins.
อืม อันนี้ ยัง จำโจร
The king granted her wish
ก็แยกแยกย้ายกัน ไป
and gave her reign over the forest,
อืม
where life slowly returned, restoring it to its former splendor.
แค่แบบว่ามาเอาของชิ้นเดียวกันนะกลายเป็นแบบกลายเป็นผู้พิทักษ์ artifact เฉยเลย
As for the wizard, he finally understood that the road to success did not have anything to do with the fireball
วิสาท
พ่อหมดในภาพวาดมัน
spell.
ภาคนี้เขายังไม่มี
เท่จังวะ
ชื่อกันไง
He wasn't sure what it was, but saving the kingdom certainly helped.
ภาคเนี้ย แต่ไอ้นี่
After being married a few years to a lady named Margaret, she gave birth to triplets.
ฟันไอ้ แบบไอ้ตรง ตรงหน้าอกมันเท่นะ เป็นฟันเฟือง
เนอะ
A charmed moment, many said.
แต่ทำไมคาถาไม่ เป็นฟันเฟืองด้วยวะ
We also do not know whether the father felt pride, shame, or both
บอสเด็กที่บ้านร้องวะ
when each of his children
ไม่ใช่
mastered the fireball before the age of one.
มันเป็นเสียงที่แบบแม่งมันเสียงเหมือนเสียงเข้าไมค์อ่ะ
แว่วๆนะ
Despite everything,
เออ แล้ว
they all lived happily ever after.
เด็กมันใช้เวท ได้
อืมก็สอนรุ่นหลังต่อไปสอนแอนอะไรสอนมหาจอมเวท และอีกสักพักหนึ่งก็จะมีด็อกเตอร์สเตรนเข้ามา จบแล้ว
เฮ้ยเหนื่อยเลย โอเค ไว้ค่อยต่อ ภาคสอง
อักสองก็แหละเดือนหน้า
ไม่รู้สินะ
ก็ต้อง